ดีค่ะ มาอีกแล้วมื้อนี้ยายหลอน กับสาวยโสเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ ตำมือนางใส่สะตอเด้อพี่น้อง มากินนำกันมื้อนี้ มากับสาวยโสคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ ตอนเที่ยงๆ อากาศเย็นๆโซยๆมื้อนี้โอ้ยอากาศเย็นๆดีๆ มามามาพี่น้องกินนำกัน
มาจ้ะมากินนำกันเด้อค่ะ เอาเลยนะแม่
สดเลยพอดี ลุยลุยพี่น้อง ลุยลุยลุย อืม สุดยอดคือใบอ่อนพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลายยายห่าง ลุยลุยอืม ให้ละช้อน เอาช้อนไปไว้ใส่โอ้ยหลงหมองช้อน ตำมือนางใส่สะตอพี่น้อง
กระเทียมโทนกับใส่ได้จ้ะ
อืม นี่หมูกรอบย่างนี้นะมันเนาะ
ขาดบ่ได้คือข้าวปุ้น
เอออ่า
เส้นเหนียวๆยาวๆค่ะ มีแต่ขาใหญ่ๆเด้อจ้ะพุ่นนะ
อืม
อวบๆพุ่นนะ
เอาเชื่อมช่วงก่อน ครับพี่น้อง ต้มผัดเย็นช่วยๆ มากินมื้อใดก็สิรับมื้อนั้น อืมเอามือนี่ละเนาะ
แต่ว่ามันก็สิบ่อันนี้นะมัน มันลื่น
ถ้าบ่ใส่มือก็บ่สะดวกเด้ บ่สะดวกคือช้อนเว้ย พี่น้องบางคนก็ว่าถามหาฮ่องป่งว่าฮ่องป่งไปใส่ เดี๋ยวอีกมื้อสองมื้อก็พบกันล่ะพี่น้องกับฮ่องป่ง บ่ได้ไปใส่ดอกติดธุระเดี๋ยวกลับ มาหาพี่น้องคือเก่า ขึ้นฮอดพี่น้องใจสิขาดเลยล่ะ โอ้ มาก
เผ็ด เผ็ดอยู่บ่จ้ะมื้อนี้
บ่เผ็ดแต่ว่า มันก็เป็นธรรมศาสตร์คือ เผ็ดแน่ก็จังแซ่บ
มันต้องมีรสเผ็ดแหน่เนาะแม่เนาะ
อืม
บ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บอะจ้ะ
แม่นอยู่ มื้อนี้ก็ต้องพาพ่อยายหลอนกับสาวยโสคือเก่าล่ะพี่น้อง
อีกจักสองสามมื้ออ้ายฮ่องป่งก็กลับมาคือเก่าล่ะจ้ะ
อืม กินมื้อใดก็แซ่บคือเก่าเนาะ ตำนี่ก็ได้
ตำนี่กินได้ซุมื้อ
อืม
กินได้ตลอดเลย
กรอบมากเลย ขอมา
ผักก็กรอบกรอบจ้ะ
ให้มันเผ็ดจักหน่อยจังมันจัดจัดจาดเนี่ย ง่วง ตอนเที่ยง
มีแคบหมูนำ
อืม
แต่ว่าถูกลมก็สิบ่กรอบปานใดแล้วเดะบัดนี้
เศร้ากรอบก็เป็นอยู่บ่เว้ย
ลมเย็นดีอยู่ทุ่งนา
หยิบย่านได้บ่ได้จังเทื่อเว้ย อืม มาคักครับ ยำกรุบๆเลย ถ้าเว้าหลายก็ย้านยำพี่ศพเจ้าของพี่น้อง <laughs> ก็เลยเว้าบ่ได้ <laughs> ยำพี่ศพเจ้าของมันผู้มาซอยเลยเว้ยเนาะ <laughs> เผ็ดคือสาวยโสเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อใดก็ตำโอ้มักคักตำรสเด็ดกูมื้อ ผักบุ้งผัดอ่อนๆเนาะ กรอมลงเลย
แม่นจ้ะ
โอ้กรอมจะกันดีครับ อืม มาใหญ่ค่ะขนมปากจะบอก
<laughs> กัดสองคำเอาโอเค มาเอามันก็บ่
อืม
พริกติดน้ำมือ
มาแล้ว
กินคำในแล้วหน่อยน้ำปากน้ำข้าง กินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยแล้วจ้า
อยู่ได้กับพ่อพี่น้องล่ะ จอยเป็นกำลังใจคู่มือคู่มือ แซ่บอีหลีพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บ บรรยากาศก็เย็นช่วยๆ เข้ากันคัก โอ้ยอิ่มขนาด มือได้ก็ได้ <coughs> อ่ะยังหลายเติบอยู่เนาะมื้อนี้ โอ้ มือนางเบิดอยู่เว้ย อ่าบ่เบิดก็มากิน ต่อใหม่เนาะพี่น้อง มาพักอยู่เฮือนอันนี้มันเย็นหลายมันสิหลับ หลับค่านี่แล้วมื้อนี้ กินบ่นาง
เอาแม่
อ่ะพี่น้องจังไดก็ได้มื้อนี้ อย่าลืม โอ้ย บ่ทันได้ <laughs> ฝากเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้สาวยโสกับแม่ยายหลอนนี่เด้อ นี่ ซ้ำนี่ละ ขอ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคน ที่ให้ นำเบิงได้ดีตลอดมาคู่มือคู่มือเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็ คอมเมนต์คำแนะนำต่างๆก็ พยายามที่นำมาปรับปรุงนะคะ <chuckles> ช่วงนี้ก็ยังเขินๆยังใหม่ๆอยู่อะจ้ะ
จ้าสวัสดีจ้า
อ่าสวัสดีค่ะ